สวัสดีครับผมจ่าโอพาชมวันนี้มาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงปลูกผักสาธิตเจ้าที่ไทยญี่ปุ่นบ้านแม่ซีอูนะครับผมและวันนี้ผมจะพาทุกคนมาติดตามการเจริญเติบโตนะครับผมของผักกินใบแล้วก็ผักสวนครัวแต่ละชนิดในแปลงแห่งนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนนี้ก็ค่ำมากแล้วนะครับผมจะให้ทุกคนมาชมบรรยากาศของแปลงผักเจ้าที่ไทยญี่ปุ่นช่วงเวลากลางคืนนะครับผมและตรงนี้นะครับผมก็เป็นผักเท้าแสนปมนะครับผมหรือผักแคลนะครับผมที่หลายๆคนคอมเมนต์แล้วก็บอกให้ผมได้รู้จักผักชนิดนี้มันคือผักแคลนะครับผมปลอดสารพิษออร์แกนิกกินได้ครับผมทุกคนโอเคส่วนตรงนี้ทุกคนมานี่ ตามมาครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นกะหล่ำนะครับผมกะหล่ำซึ่งกะหล่ำมีประมาณ2สายพันธุ์ที่ผมรู้จักมีกะหล่ำปีนะครับผมกะหล่ำปีจะกินใบคือกินส่วนของใบนะครับผมจะเป็นลักษณะเป็นหัวนะครับผมจะมีใบข้างในที่เป็นใบอ่อนนะครับผมและอีกชนิดหนึ่งคือกะหล่ำดอกตัวนั้นจะกินดอกจะมีราคาที่แพงราคาสูงเป็นที่ต้องการของตลาดผักนะครับผมดอกกะหล่ำดอกนะครับผมกะหล่ำปีก็มีอยู่ทั่วไปนะครับผมตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมพื้นที่ตรงนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นประมาณ 80% จะเป็นพื้นที่ของปลูกผัก กะหล่ำปีทั้งหมดไปตามมาครับทุกคนตามมาเห็นชัดไหมครับเห็นชัดอยู่ใช่ไหมครับ โอเคเห็นชัดเจนนี่ครับนี่ก็จะเป็นผักเคลนะครับผมผักเคลผักเท้าแสนปมนะครับผมผักเท้าแสนปมขอสงวนลิขสิทธิ์ชื่อเป็นชื่อของผมที่ผมตั้งเองนะครับผมเพราะมันมีตะปุ่มตะป่ำหยิกๆหยักๆนะครับผมคล้ายๆแบบ คางคกคล้ายๆเท้าแสนปมนะครับทุกคน ตามมานี่ครับพูดถึงกะหล่ำนะครับผมที่ผมว่ามี2ชนิดอีกชนิดหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับทุกคนกะหล่ำดอกนะครับผมตามมาครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นดอกของเขาทุกคนนี่ครับ สังเกตดูจะ ดูที่ใบ จะมีละอองของน้ำหมอกน้ำเหมยนะครับผมของความเย็นนะครับผมเกาะจับนะครับผมกะหล่ำดอกนะครับผมต้องดูแลด้วยความพิถีพิถันน้ำน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับผมน้ำมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับผมสมมติอย่างต้นตรงนี้ทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้ก็น่าจะ ได้รับสารอาหารแบบ มากหรือน้อยเกินไปก็ทำให้เกิด มีความชื้นความช้ำแบบนี้นะครับผมแต่ผมคิดว่า เขาน่าจะโป่งขึ้นมาใหม่นะครับผมทุกคนมาทดแทนตรงนี้นะครับผมนี่ครับ กระหล่ำดอกนะครับผมถ้าเอาไปปลูกในพื้นที่ข้างล่างนะครับผมจะขึ้นยากนะครับผมหรือแทบจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมจะชอบพื้นที่อากาศที่เย็นนะครับผม ชอบเย็นแต่ไม่ค่อยชอบน้ำเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคนตามมาครับไป นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างของหัวกะหล่ำปีนะครับนี่ครับทุกคนนี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนนี่ครับ เห็นไหมครับลองซูมดูใกล้ๆนี่ครับ กะหล่ำปีนะครับผมนี่ครับจะมีใบอยู่ข้างในนะครับนี่ครับใบอ่อนๆของเขานะครับผม นี่ครับ กะหล่ำปีนะครับผมสังเกตดูสีใบจะมีความเขียวหม่นคล้ายๆใบคะน้านะครับผมคล้ายๆผักคะน้าทุกคนตามมาครับตามมาครับและไฮไลท์จุดสำคัญที่ผมจะให้ทุกคนได้ชมก็คือการเจริญเติบโตของผักเชียไตหรือผักกวางตุ้งทุกคนตามมาครับตามมาครับ ผักเชียไตผักกวางตุ้งนะครับผมคลิปล่าสุดนะครับผมที่ผมพาทุกคนไปชมตอนนั้นนะครับผมยังเป็นแปลงที่ว่างเปล่านะครับผมยังไม่มีการปลูกและวันนี้นะครับผมมีการปลูกและมีความเจริญเติบโตที่พัฒนาการนะครับผมไวมากแล้วผมตามมาดูครับโอเคนี่ครับและตอนนี้ตรงนี้ที่เป็นผักกวางตุ้งนะครับผมนี่ทุกคนใครที่เคยชมคลิปผมมาถึงตรงนี้นะครับผมจะจำได้ดีนะครับผมในคลิปนั้นนะครับผมตอนนั้นที่นี่ยังไม่มีผักกวางตุ้งที่เขียวชอุ่มแล้วก็เติบโตขนาดนี้นะครับผมและวันนี้นะครับผมผ่านไปประมาณครึ่งเดือนทุกคน มีความเจริญเติบโตไวมากสามารถเก็บไปจำหน่ายนะครับผมเก็บไปบริโภคได้แล้วนะครับตรงนี้นะครับทุกคนไปตามมาครับตามมาครับตามมาครับเวลานี้ก็มืดมากๆนะครับผมประมาณ1 ทุ่มเป็นช่วงฤดูหนาวของบนดอยแม่ซีอูนะครับผมถามว่าหนาวไหมหนาวครับเย็นนะครับผมแต่เย็นในระดับที่ผมทนได้นะครับผมนี่ครับ ใช้เวลา ไม่นานนะครับผมเจริญเติบโตได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะครับผมประสบผลสำเร็จนะครับผมนี่ครับ มีใครสนใจอยากได้ไหมครับไอ้ผักตัวนี้นะครับผมสามารถเอาไปปลูกข้างล่างได้นะครับผมสามารถขึ้นได้ดีถ้ามีน้ำนะครับผมแล้วก็ดินที่เป็นดินแบบดินร่วนนะครับผมดินร่วนดำดินร่วนนะครับผมดินที่ใช้ปลูกพืชนะครับผมดินร่วนทั่วไปนะครับผม นี่ครับ แม่ เจริญเติบโตได้ไวมากนะครับผมถือว่าไม่เสียแรงที่ได้ปลูกนะครับผมนี่ครับ ก็สุดแปลงแล้วผมแล้วก็ผมจะพาทุกคนมาตรงนี้นะครับผมตามมาครับตามมาครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มืดมากนี่มองเห็นดวงดาวแต่ละผาตรงนู้น ลองซูมไปดูเห็นไหมครับ ไม่ค่อยเห็นน่าจะไม่ค่อยเห็นน่าจะมืดทุกคนโอเคนะครับผมเป็นบรรยากาศของธรรมชาตินะครับผมอีกด้านหนึ่งนะครับผมในความมืดของที่นี่นะครับผมที่ ปกติทุกคนผมจะพาทุกคนมาชมในช่วงเวลาบ่ายในช่วงที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับผมแต่เราลองมาชมช่วงเวลานี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ผมคิดว่ามันมีความสวยงามที่แตกต่างกันนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละช่วงเวลานะครับผมนี่ก็เป็นผักกาดนะครับผม ผักกาดกวางตุ้งตรงนี้ก็เป็นแปลงอนุบาลนะครับผมแปลงอนุบาลที่ไว้สำหรับเพาะผักกาดกวางตุ้งนะครับผมพอต้นมันโตอันนี้ขอโทษไม่ใช่ต้นผักกวางตุ้งแต่เป็นต้นหญ้าวัชพืชมาขึ้นแทนนะครับผมเดี๋ยวหลังจากตรงนี้นะครับผมพวกผมจำหน่ายเสร็จ เก็บเกี่ยวนะครับผมเก็บไปแจกจ่ายขายเสร็จก็จะเอามาลงใหม่ตรงนี้นะครับผมทุกคนโอเคครับ โอ้สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขออภัยถ้ามองไม่เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับผมแต่ ก็มีความเย็นมีความสดชื่นนะครับผม ก็ถือว่า <laughs> มาถึงตรงนี้กุกกุกกักกักไม่เป็นไรโอเคทุกคน ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมผักคะน้าครับทุกคนผักคะน้านะครับ ทุกคนอันนี้เพิ่งเอามาลงใหม่นะครับเพิ่งเอามาลงใหม่นะครับผมคาดว่าน่าจะเก็บเป็นชุดสุดท้ายนะครับผมเพราะเอามาลงใหม่นะครับ ทุกคนโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผมพาทุกคนมาชมติดตามการเจริญเติบโตของผักกินใบและผักสวนครัวนะครับผมครับ ตรงนี้ต้นมะเขือก็ยัง standard อยู่ตรงนี้อยู่ไม่ไปไหนนะครับผมเป็นพืชที่อยู่ตรงนี้โดยเฉพาะนะครับผม standard อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผม ครับขึ้นได้ตลอดปีนะครับผมไม่มีวันตายนะครับผมกะหล่ำไม่ใช่กะหล่ำมะเขือคงกระพันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนด้วยละกันที่เข้ามารับชมนะครับผมตรงนู้นก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับผม น่าจะมองไม่เห็นแล้วเนาะ โอเค ข้างบนมันก็จะมีฐานอาหารฐานปฏิบัติการของสิงขอนนะครับไว้มีโอกาสผมจะพาทุกคนขึ้นไปเที่ยวชม บอกเลยว่าข้างบนวิวสวยหลักล้านเลยทุกคนนะครับผมโอเค ขอบคุณทุกคนด้วยการที่เข้ามารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีปีใหม่คลิปที่ 2 หรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคขอบคุณครับบ๊ายบายครับ